สี่ห้าสาม จากล่าง สิบเอ็ด โอ้ยคำนวณเอาคันเหลือหันว่านั่นไล่หา เจ็ดแปดเก้า จึงเอายังใส่ เอาหนึ่งใส่ เอาหนึ่งจ้ะ เจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้าเอาหนึ่งใส่ สิบเจ็ดบ่
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
สามตัว สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า โอ้ยเยอะมากอะไรนะศูนย์
อาจารย์บอกมาการกำลังโทรเอาน้ำอาจารย์เพิ่นอยู่เด้ เพิ่นสิถามเลขวัดป่านำนะคะ
เดี๋ยว ทำศูนย์มาอีกสิเอาเจ้าเจ้าเจ้ามักหนึ่งบ่ แม่น มันเป็นไรตัวตัว กะสิศูนย์ จะมักเจ็ดกะสิศูนย์เจ็ดกะศูนย์หนึ่งจึงสิบ่ อ๋อ มันบอกดอกลุงซื้อศูนย์หนึ่ง
รอรอรอ
มันบอก
รอเลขนักการนะครับ อาจารย์เป็นกำลัง กำลังบอกเลข
เดี๋ยวไปเขียนเอาเลขกัน บอกว่าไงดู
เพิ่นสิโทรเอาน้ำอาจารย์ให้นะ
เจ็ดแปดเก้า
บ่ได้ตามหลายงวดแล้วเพิ่นนนทิยาตั้งใจมาเอาเลขวัดป่านะคะเพิ่นบอกว่า
หนึ่งใส่ เฮ้ยสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าเลยบอก
เลขวัดป่ามาแล้ว งวดที่ผ่านมานี่เขาหาสามตัวโจทย์ของอาจารย์ให้แล้วอยู่อาจารย์เพิ่นให้ตัวใดแน่ก็ว่ากันนั่นนะกัน
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
คันเด่นคันเด่นคู่
เด่น
หนึ่งเจ็ด
นี่เด่นหนึ่งเจ็ด
เด่นสิบเจ็ด
หนึ่งแปด
จ้ะ
หนึ่งเก้าเน้นหนึ่งเจ็ดมันบอ
เมน
ถ้าว่าเลขเลขติดนี่มีเจ็ดมีแปดมีเก้าเลขวิ่งนี่หนึ่งตัวเดียว
จ้ะ แมน
วันนี้เลขวัดป่าเนี่ยยินข่าวว่าถืออัน
งวดว่าหัน
ซุ่มใดไปวัดถือบักหลายให้ให้ตัวใดมากกว่าการเลขวัดป่างวดที่ผ่านมานี่
จ้ะ ห้าศูนย์จ้ะ
ว่าแมนงวดก้อนเห็นไหม
งวดก่อนสามห้า ก็หาสาม
งวดก่อน มันให้หาสามมาเลย
ให้หาสามตรงๆเลยบ่
แมน ตุ่มเขาเจ้าถือหลายอยู่จ้ะ
อืมเจ้าถือน้ำมูบ่
ว่าได้ไป
อืมไปแต่ผู้ใดไปถือแต่ผู้ใดไปวัดแมันบ่
ไม่ได้ไปวัด
แมนเพิ่นไปเขาเจ้าก็ถือ
ให้หาสามเลขสองตัวบ่
เพิ่นบอก จ้ะเพิ่นได้ให้สองตัวแม่น
งวดก้อนนี่ ให้สองตัวงวดนี้ให้ได้ยินข่าวว่าให้ต้องงวดแล้วมันบ่
ให้เก้างวด
ให้ตัวใด
เพิ่นให้หาหาศูนย์
เอา
เลขวัดป่า
เลขวัดป่า
หาศูนย์หางเดียวนี่
แม่นจ้ะ
บ่มีเลขสามตัวมันบ่
บ่มีเพิ่นบอกตัวเดียวเพิ่นสั้นเขาแล้วเพิ่นก็ เลยบอก
บอกต้องงวดเลย ถือเฉพาะผู้ใดไปวัดผู้ใดบ่ไปวัดก็ถือ
แม่น
เพิ่นให้เจ้าคนไปทำบุญตอนนี้ <laughs> ผู้บ่ผู้บ่ผู้บ่ไปทำบุญเลยบ่ได้นะหมู่
อ้าวสรุปนะคะในคลิปนี้นะคะในคลิปนี้ มีเลขวัดป่ากับเลขอาจารย์นะคะเลขวัดป่างวดที่ผ่านมาเนี่ยเก่าหาสามตรงตรงงวดนี้ปล่อยเก้างวดคือหาศูนย์หางเดียวนะคะเลขอาจารย์นี่เพิ่นให้เลขเลขติดมีเลขเลขติดเลขเด่นมีเจ็ดมีแปดมีเก้าเลขวิ่งหนึ่งตัวเดียว เพิ่นให้หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าตัวเน้นคือหนึ่งเจ็ดนะคะ เลขอาจารย์บ่มีเลขสามตัวบ่ค่ะอาจารย์
บ่จ้ะ
บ่มี
เลขอาจารย์นี่คันมาคันคันมาศูนย์ก็คือเป็นศูนย์เจ็ดเท่านั้นแม่นบ่ครับ
แม่นจ้ะ
อืมอืมอืมเพิ่นเขียนอ๋อมันให้ศูนย์เจ็ดนำติข่อยคือบ่ได้
เพราะว่าเพิ่นมาเก็บ
เลขวัดป่าก็หาศูนย์ตัวเดียวเขารอ
อืมถ้ามาศูนย์น่ะศูนย์เจ็ด
แม่นจ้ะ
เพิ่นเน้นบ่ศูนย์เจ็ดนี่
เพิ่นมาเน้นเพิ่นว่าหันมันแต่เพิ่นมักหนึ่งแหม
อืมเพิ่นมา
อาจารย์เพิ่นมักหนึ่งจ้ะ
อืม โอ้เพิ่นมักหนึ่ง
แม่น
อาจารย์เพิ่นมักหนึ่ง
ถ้ามาศูนย์คือศูนย์เจ็ดถ้ามาหนึ่งคือหนึ่งเจ็ดเป็นตัวเน้น
แม่นเป็นตัวนี้
เลขวัดป้ากับห้าศูนย์ เลขสามตัวเพิ่นบ่ให้มันบ่วัดป้า
วัดป่านี่วัดป่าอยู่ไสอยู่ไกลบ่
อยู่บ้านเกิดเพิ่น
บ้านน้องโอ๋ไหมจ๊ะ
โอ้
นาการบ่มันคนบ้านนี้เด้อเพิ่นมาอยู่น้ำยาได้อเนี่ย
นี่นะ
เพิ่นบ้านเกิดเพิ่นอยู่พุ่น แต่ว่าเจ้าเจ้าไปเก็บเห็ดมาติ
แต่ไปเยี่ยมแม่คุณ
อือหือนาการเจ้าไปเก็บเห็ดบ้านเจ้าติ
แม่น
ได้หลายบ่คนไปเก็บเห็ดหลายบ่
หลายค่ะ
ได้แต่เห็ดละโงกบ่
ซื้อเอาเลยละงง
อืม
ไม่ได้ดอก
เจ้าจะได้เห็ดร่วมบ่
เฮ็ดร่วมไป
คนอยู่ในโคกหลายบ่
คือจะเสียว หลาย
แต่เก่าก็เจ้าว่าอยู่ในป่าเก็บเห็ดน่ะหลายก็คนอยู่บ้านอยู่ในป่า
แม่น
เจ้าบ้านใดแน่
เก็บหลาย
ธรรมดาธรรมดาไปเก็บเห็ดได้เห็ดรวมนี่มันดีมันได้กินหลายอย่างบ่มีหยัง
ว่าเป็นจริงนี่ นนทิยากับลุงเฮงตั้งใจมาสิมาเอาเลขวัดป่านักการเพิ่นว่าเลขวัดป่ามันมาหางเดียวเพิ่นเลยบ่อยากเว้า
เพิ่นว่า หน่อยโพดติ
เพิ่นอยากเพิ่นก็เลยโทรเอาเลขอาจารย์มาให้ร่วมกันจะได้มีหลายตัวเป็นคลิปเดียวนะคะ
ร่วมกันเลย
สรุปว่า
จ้ะ
อ่ะในคลิปนี้จะสรุปว่าเลขวัดป่าเนี่ยงวดที่ผ่านมาหาสามตรงๆงวดนี้หาศูนย์หางเดียว เราเลขอาจารย์เพิ่นให้มาเลขเด่นเลขติดเลขแลนมีเจ็ดมีแปดมีเก้าเลขวิ่งหนึ่งตัวเดียว เพิ่นให้หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเน้นที่หนึ่งเจ็ดรองลงมาก็จะเป็นศูนย์เจ็ดนะคะ
แต่ว่าก็ดีคือกันนี่ฮาเทียฮาเทียเลขวัดป่าก็ไปถือความฝันของผู้จังหนึ่งก็เป็นได้เนาะ เลขอาจารย์ไปถือกับเลขมักของอีกผู้อื่นจังซี่แหม
แม่นจ้ะ
ลัทธิคนบ่คือกันเนาะ
อือฮึ
คือจังความฝันนี่ล่ะบางเทื่อเฮาก็ฝันเฮาฝันว่าเฮาได้ไปนั่นไปนี่บ่ตีเลขก็บ่คือบ่บ่บ่คือกันนี่บัดนี้นี่ลัทธิคนบ่คือกันผู้จังหนึ่งก็ว่าคันฝันแบบนี้ต้องเป็นตัวนี้คันฝันแบบนี้ต้องออกอายุคันฝันแบบนี้ต้องออกพศเกิดอหย่างจังซี่นะ
มากหนึ่ง
มันบ่คือกัน
เฮาก็ต้องเอาข้อมูลไปหมดๆนะผู้ใดมักตัวใดก็เพิ่นเลือกเอาจังซี่นะ
เพิ่นสิว่าเลขเอาแต่เลขวัดป่าเลขหางเดียวหาศูนย์จะสิเว้าจั่งใดก็ได้สองนาทีเนาะ บอกว่าได้พอสองนาทีมา
ว่าบ่ได้
<laughs> ก็ได้ตัวเนาะ
แล้ว มาแล้วเลขสูตรคำนวณของอาจารย์มาลงในคลิปเดียวกัน
เลขห้า เลขห้าศูนย์นี่เอานี่วัดป่านี่เป็นเป็นเลขเพิ่นนิมิตได้เพิ่นฝันได้หรือมันเป็นเลขสูตรเพิ่นฮะได้ถามบ่นักการได้ถามบ่
จ้ะ
เดี๋ยวไปสิเว้า ตามข้อมูล
อ่า
ความเป็นจริงนะเขาก็เคยรู้จักเพิ่นเขาเจ้าเฮ็ดพิธีเอา
บ่รู้
โอ้เขาเจ้าทำพิธีเอา
ส่วนมากจะเป็นเสือก
เลขความเสือ
เสือก
เสือผูกคอ
แม่น เท่าเท่าที่รู้
อืมเอาพุทธ
จังไดเพิ่นนั่งบอกมา
เพิ่นเพิ่นเพิ่นก็จะบ่เว้าเด้เพิ่นมีแต่เอาให้ตัวเลขมา
เพิ่น
อ่า
นั่น
เลย
เพิ่นบ่บอกว่าที่มาจังได
แหละเพิ่นก็บอกเลย บ่จ้ะ
บ่บอก
ให้แต่ตัวเลข
ให้แล้วตัวเลขเลย
ให้ตัวเลขเลยแล้วเพิ่นเพิ่น
ก็แสดงว่าบ่ต้องถามที่มา
เพิ่นบ่ให้ถามหลาย
บ่
ถามแต่เลข
งวดต่อมา
อืม
งวดต่อไปเห็นว่าซื้อเลยศูนย์ห้าเพิ่นว่าจังซี่
เออ อืม
ตามข้อมูลเท่าที่คอยรู้เนาะเพิ่นจะเอามาสองคู่
อืม เพิ่นก็บอกให้นี่เพิ่นก็เศร้าเพิ่นบ่เว้าอีกนะ
ถ้ามันออกถ้ามันออกคู่นึงแหละอีกคู่นึงให้ตามงวดถัดไป
เออมันสิมางวดต่อไป
อืม ตามที่เคยเคย
อืม
จ้ะ
รู้จักกับเพิ่นน่ะแต่ว่าเพิ่นบ่ให้ทายทำดอก
ไป บ่
เอาเอาเอา
แต่ว่ามาเอาตัวเลขข้างนอกได้อยู่มาเอารอบนอกได้อยู่
ตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเลขวัดป่านี่ก็น่าสนใจเพิ่นว่า
จะเป็นแบบนั้นนะ
ตามที่ข้อมูลที่นนทิยากับนักการเว้าสู่ฟังก็น่าติดตามนะครับ
เพิ่นจะมาสองคู่ออกคู่นึงแล้วเพิ่นก็ให้ตามคู่นึง
อืม
เลขวัดป่าเนี่ย ตามนี่ละพี่น้อง
แคปหน้าจอด้วยครับเด้อแล้วจดไว้เดี๋ยวสิจดผิดอีกนะครับแคปหน้าจอเลยนะครับ
จดไว้แคปหน้าจอไว้ แยกให้อยู่วัดป่ากับเลขอาจารย์ อาจารย์บ่ได้ตามหลายงวดแล้วเด้อนะคะงวดนี้มาตามงวดแรกให้เขาคือเก่าเด้อนาการเด้อ ขอบคุณอาการหลายๆนะคะ ที่เอาแนวทางมาให้งวดนี้ก็ขอให้เอฟ
จ้า
ซี โชคดีกับแนวทางของอาการนะคะ
ครับ โชคดี โชคดีสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ
น้องเติ้ลไปไส
ไปโรงเรียนจ้ะ
น้องเติ้ลบอกเลขบ่
บ่
งวดว่าหันบอกบ่
บ่บอกจ้ะบอกแต่สี่ตัวเดียว